เบื่อกลิ่นเดิมๆของน้ำยา pod สำเร็จรูปที่คุณใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ในคลิปนี้เราอยู่กับหัว pod Closed System ที่สามารถเติมน้ำยา Salt Nic ที่คุณชื่นชอบลงไปได้ จะดีกว่าหรือเปล่า กลิ่นชัดกว่าไหม ที่สำคัญจะประหยัดกว่าหรือไม่ ไปหาคำตอบพร้อมกันกับตั้มเวฟ Refillable POD V ทู และนี่ก็คือหน้าตาแพ็กเกจของเขานะครับ มาในความเรียบง่ายตามสไตล์ของแบรนด์นี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นที่ สอง แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเคยทดลองรุ่นแรกไปแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปหัว pod ล้ำยุคที่เปลี่ยนเกมนะครับ เป็น feel เติมน้ำยาหัว pod อะไรเงี้ย ซึ่งก็ใช้ตั้มเวฟ วี หนึ่ง ในการทำคลิปนั้นไปนะครับ ซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยดีมาก ใครที่อยากจะดูคลิปนั้นเนี่ยสามารถกดปุ่มตัว i ด้านบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอัปเกรดกันสำหรับเวอร์ชันที่สองนะครับเป็น V ทู แล้ว ซึ่งเวอร์ชันแรกผมว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คืออัปเกรดเข้ามาอีกหนึ่งระดับให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเปิดตัวมา สอง สี สอง สไตล์นะครับ ตัวด้านซ้ายนะครับจะเป็นสี brown นะครับ เป็นสีแบบรุ่นเก่า คล้ายๆกับ feel ชาชาน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเป็นสี white นะครับ เป็นหัว pod ใสตัวใหม่ที่เพิ่งเพิ่มสีเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็ลักษณะด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปตัวหัว pod แบบนี้นะครับ feel ดีไซน์เนี่ยใกล้เคียงของเดิมมากนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยบอกรายละเอียดมาอย่างครบถ้วนนะครับ สามารถเติมน้ำยาได้ สองจุดห้า มิลลิลิตร นะครับ ด้านในเนี่ยมากับคอยที่มีค่าโอห์มขนาด หนึ่งจุดศูนย์ โอห์มนั่นเองนะครับ รวมถึง พี ซี เอส ด้วยนะครับ มี สาม ขีด น่าจะเป็น สาม ชิ้นต่อ หนึ่ง กล่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างเพิ่มเติมมาสำหรับ mesh coil นะครับ เคลมซะหน่อยนะครับ เพราะว่า mesh coil เนี่ยจะให้ feel รสชาติที่มันชัดเจน แล้วก็หวานฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เคลมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างไม่มีอะไรคำตรงคำเตือนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตั้มเวฟนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเขาก็จะบอกเลยว่า สาม พี ซี เอส นะครับสามารถใช้งานได้กับ pod ตัวไหนบ้าง ซึ่งถือว่าเยอะอยู่แล้วสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็สเปคคร่าวๆของเขานะครับ ซึ่งก็หลักๆแล้วทั่วๆไปนะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องโฟกัสกันเลยว่าเขาจะบอกมาว่าตัวนี้สามารถเติมน้ำยาได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะ ก็เดี๋ยวต้องทดลองกันในระยะยาว รวมถึง Material ของเขานะครับ เป็น Food Grade พี ซี ที จี นั่นเอง ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปแกะดูด้านในกันดีอ่ะ แกะออกมาลักษณะหัว pod แบบนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน มันยาวมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวสีชาดูนะครับ สีนี้สวยทุกคน เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ตั้งแต่ตั้มเวฟตัวแรกแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีขาวก็ทั่วๆไป แต่ผมชอบสีนี้มากกว่า เพราะมันดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับอ่ะพอแกะออกมานะครับ เราก็จะเจอกับหัว pod แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยใกล้เคียงกับ Closed System ทั่วๆไปมากนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Duck Billet Dip ซึ่งคล้ายคลึงกับตัวเก่า แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ตัว dip ปากเนี่ยมันจะแคบกว่าสักหน่อยนะครับ feel คล้ายๆกับพวก Relax อะไรพวกเนี้ยซะมากกว่านะครับ ส่วนด้านหลังไม่มีอะไรเลยโล่งๆนะครับ เป็น feel coil แล้วก็เป็นแท้งใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยจะเขียนว่าตั้มเวฟคุณภาพนะครับก็จะเป็น feel ชื่อแบรนด์ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็จะเจอกับขั้วแม่เหล็กนะครับแล้วก็ตัวของโฟลมของเขาซึ่งมี สอง จุดนะครับอันนี้ก็จะดูเล็กกว่าตัวของหัว pod ทั่วๆไปนะครับตัว pod ทั่วไปเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าสักนิดนึงก็อาจจะอั้นกว่านะก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่วนด้านหลังตำแหน่งของซิลิโคนยางรองเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็สีแดงแบบนี้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะต่ำนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันบางขนาดนี้มันจะรั่วซึมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปอัปเดตกันนะครับส่วนการเติมน้ำยาเนี่ยก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับสามารถแกะเติมได้เลยเดี๋ยวเราเติมทิ้งไว้เลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับตัวของสีบราวน์เราจะเติมในส่วนของมาโบนั่นเองนะครับรูค่อนข้างเล็กทุกคนเวลาเติมเนี่ยต้องระวังกันหน่อยผมว่ามีสิทธิ์กระชอกได้สูงเลยสำหรับเจ้าตัวหัว pod ตัวนี้นะครับอ่ะเติมกันตามที่ตัวเองต้องการใช้งานเลยนะครับอย่างหนึ่งที่เราเตือนอยู่เป็นประจำก็คือใช้มากเติมมากใช้น้อยเติมน้อยไม่ต้องเติมเยอะจนเกินไปนะครับนี่ประมาณนี้ผมว่าพอให้มันท่วมสำลีก็พอแล้วนะครับและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับคือการเปิดใช้งานคอยครั้งแรกนะถึงแม้ว่ามันจะเป็น closed system นะทุกคนก็ต้องรอก่อน ห้าถึงสิบ นาทีก่อนใช้งานเพื่อให้สำลีในชุ่มน้ำยาก่อนไม่งั้นก็จ่ายไฟไปเนี่ยก็อาจจะไหม้ได้นะครับอันนี้ก็ลองคำนวณกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นะผมว่าน้อยเพราะว่าตัวของ closed system เนี่ยมันจ่ายไฟต่ำนะครับแต่ว่าก็ save ไว้ก็ดีกว่านะครับนี่ผมเติมนิดเดียวพอนะครับเจ้าตัวหัว pod ตัวนี้นะครับก็อย่างที่ว่ากันเลยว่ามันสามารถเอาน้ำยาที่เราใช้งานกับ Open System เนี่ยมาใช้กับ Closed System ได้ซึ่งถือว่าจ้าบอยู่แล้วนะครับใครที่แบบเนี่ยเหมือนอย่างผมเนี่ยชอบตัว Watermelon มาก Playmore เนี่ยอันนี้คือผมชอบผมก็สามารถที่จะเติมแล้วก็มาใส่ในเครื่อง Closed System ได้นะครับอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มในเรื่องของความประหยัดแหละมันอาจจะไม่ต้องซื้อหัวบ่อยๆนะครับเพราะว่าหัวเนี่ยทั่วๆไปนะผมบอกเลยว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยแม่งประมาณแบบสองวันหมดแล้วนะครับซึ่งถ้าเปลี่ยนมาใช้ตัวของน้ำยาเนี่ยก็อาจจะช่วย save ในเรื่องของความประหยัดได้มากขึ้นแต่เดี๋ยวต้องมาทดลองกันว่าฟิลสูบเนี่ยมันจะดีไหมสำหรับเวอร์ชันสองตัวนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นหัว pod ในลักษณะหัว pod เดียวกับ Relax Infinity นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานได้หมดเลยเนี่ยเราผมลองใส่ให้ Next Pro เห็นไหมใส่ได้นะครับตัวของ iRelax ใส่ได้ นะครับตัว เค เอส Lumina ใส่ได้นะครับ Pummy อาร์ วัน นี่ตัวของ Judy นี่ใส่ได้และสุดท้ายกับ Marble Zero ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความหลากหลายในการใช้งานใช้ได้แน่นอนนะครับ โอเคครับหลังจากเวลาผ่านไปสักพักนะครับเดี๋ยวได้เวลาที่เราจะมาทดลองแล้วว่าฟิวสูบเนี่ยมันจะดีกว่าหัว pod สำเร็จรูปสักแค่ไหนนะครับซึ่งเราก็เติมน้ำยาไปเรียบร้อยทุกคนมันดูแบบหวงๆสักนิดนึงนะเวลาที่เราใส่เข้าไปในตัวเครื่องเห็นปะมันดูเหมือนแบบ closed system น้ำยาหมดอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะเติมแค่ระดับที่ผมใช้งานจริงนะครับซึ่งเอาแค่มันท่วมๆสำลีเนี่ยมันก็พอแล้วนะครับประมาณนี้ก็ ง่ายๆสำหรับเรื่องของการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวของ pod เนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงจากตัวด้านล่างนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆแหละว่าตัวไหนจะใช้ก่อนใช้หลังนะครับ เดี๋ยวลองเริ่มที่ตัวสี brown ก่อนนะครับ อืม ถ้าที่เราทดลองไปนะครับทุกคนมันเป็น character กลิ่นที่ดูแบบจืดๆแต่มันได้ feel ของน้ำยาที่เราเติมไปทุกคนมันเป็น feel บางๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนแบบเหมือนเราสูบ Open System นะมันก็จะเป็น Closed System เหมือนกันแค่เป็นกลิ่นที่เราเลือกได้อะไรประมาณนั้นนะซึ่งเดี๋ยวผมขอลองตัวนี้ดูนะว่าสีขาวเนี่ยเป็นไง อืม มันดูอั้นๆแปลกๆทุกคน feel สูบเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับความเป็น Open System ซะเยอะนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครอยากจะได้ feel สูบของน้ำยาที่เราชอบจริงๆอ่ะไปเล่น Open เถอะนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะให้ feel บางๆกลิ่นของน้ำยาที่เราชอบอะไรประมาณนั้น แต่รสชาติเนี่ยแทบไม่มาเลย ผมบอกตรงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับเรื่องของรสชาตินะครับ แต่กลิ่นเนี่ยมาอยู่นะ อืมกลิ่นค่อนข้างชัดเลยทุกคน มันก็หวานปะแล่มปะแล่มหวานปลายๆอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าให้เทียบนะกับน้ำยาที่เราใส่ไปเนี่ย ถ้าอยู่ใน Open System หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะมาอยู่ในเนี้ยประมาณสัก หกสิบ ได้นะครับ ก็โดน nerf ไปเยอะพอสมควรสำหรับเรื่องของ character กลิ่นนะ แต่อย่างหนึ่งที่ผมว่ามันให้ได้แน่นอนนะ คือแม่งประหยัดแน่ อันนี้คือประหยัดจริงนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนหัวทีนึงเนี่ย อันเนี้ยได้ สาม ตัวนะครับ บวกกับน้ำยาของเราที่เราแบบสั่งมาทีเดียวเนี่ย เราเติมได้หลายรอบ เพราะฉะนั้นก็อาจจะประหยัดมากกว่าสำหรับเรื่องของการใช้งานนะครับ แต่ว่า feel สูบเนี่ยผมว่าส่วนตัวนะ อันนี้คือส่วนตัวผมเท่านั้นนะ ผมชอบ feel หัว pod สำเร็จรูปมากกว่านะครับ อันนี้มันจะดูแบบจืดๆแปลกๆนะครับปะแล่มปะแล่มนะ ก็แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวลองมาโบอีกทีนึง อืม มาโบก็ชัดกว่า เมื่อกี้ผมทดลอง Watermelon ไปนะครับ มันก็จางๆ แต่มาโบเนี่ยคือ character มันมา แล้วก็บวกกับ nic มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เพราะฉะนั้นคือมัน nic แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันชัดกว่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ โดยส่วนตัวชอบสำเร็จรูปมากกว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ดี เป็นหนึ่งในทางเลือกที่เพิ่มเติมให้สำหรับคนที่อยากจะเติมน้ำยาเข้าไปในหัว pod closed system ของตัวเองอะไรเงี้ย ก็เพิ่มเติมในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานได้อีกหนึ่งระดับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองใส่ใน Next ดูนะ อืม แล้วแต่ pod ทุกคน pod บางตัวก็จะแบบจืดไปเลยอ่ะ เออ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจ่ายไฟยิงไฟแค่ไหนก็อยู่ที่เครื่องของแต่ละคนที่จะเลือกไปเล่นด้วยนะครับ โอ้เย็ดเค อยู่ในทอมมี่โคตรดีทุกคน มัน สิบ วัตต์ไง มันจ่ายไฟเยอะ เพราะฉะนั้นคือกลิ่นเนี่ยมันชัดขึ้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าอย่างหนึ่งที่แม่งมีผลแน่นอนนะครับ ก็คือกำลังวัตต์ของตัว closed system ที่เราเลือกไปใช้นะครับ ถ้าตัวไหนที่จ่ายไฟน้อยไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าตัวที่จ่ายไฟเยอะๆเนี่ยเหมือนทอมมี่อย่างเงี้ย พอเราใช้ทอมมี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งชัดขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ก็ลองไปเลือกเล่นดูสำหรับตัวของ pod ที่เราชื่นชอบกับน้ำยาที่เราชอบนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่ได้ทดลองกันไปสำหรับตั้มเวฟ Refillable วี ทู นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่อัปเกรดมาได้ค่อนข้างดีนะสำหรับเรื่องของ feel สูบแล้วก็รสชาติ ซึ่งตัว วี หนึ่ง เนี่ยผมว่ามันจืดกว่านี้ ตัวนี้คือชัดขึ้น ผมว่าเขาน่าจะไปอัปเกรดในเรื่องของ Mesh Coil เข้ามานะ แต่ว่า หลักๆแล้วก็ไม่ได้ชัดเท่า Open นะครับ อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนเลยก็คือถ้าคุณจะเล่น Closed System เนี่ยอย่าหวังว่าให้กลิ่นมันเหมือน Open นะแต่ว่าข้อดีคือเราเลือกกลิ่นที่เราชอบได้ ชอบกลิ่นอะไรที่เป็นซอลมาก่อนเนี่ยเราก็เอามาใส่ในตัวเนี้ยเล่นกับ Closed System ได้ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมตรัสรู้เมื่อสักครู่เลยนะครับคือรู้เมื่อเมื่อตะกี้ก็คือเรื่องของกำลังวัตต์นะครับเวลาที่เราใส่กับเครื่องจ่ายไฟน้อย feel สูบมันก็จะเบาบางลง แต่พอใส่กับเครื่องจ่ายไฟเยอะเนี่ยตัวนี้ก็จะชัดขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องมาตรฐานที่เรารู้กันอยู่แล้วใน feel ของ Pod System นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเห็นผลได้ชัดสำหรับตัวเครื่อง Closed System ที่จ่ายไฟได้มากกว่านะครับมันก็จะชัดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นลองไปหาตัว Closed System ที่จ่ายไฟสูงๆแล้วลองไปเล่นกันดูนะครับก็จะได้ feel ความชัดความฉ่ำมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ไม่เท่า Open อยู่ดีนะครับทุกคนลองไปพิจารณาการใช้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยชอบตัวของหัว pod ที่เป็นสำเร็จรูปที่เขาจะมีตามแบรนด์ต่างๆเนี่ยชอบแบบนั้นมากกว่านะครับแต่แบบนี้อย่างหนึ่งที่ดีเลยคือประหยัดมากกว่านะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ที่ตัวเองชื่นชอบมากยิ่งกว่าที่สำคัญ nic เราปรับได้เหมือนมาโบที่เราเล่นเนี่ยเป็น nic ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้จะเป็น nic สามเปอร์เซ็นต์ก็ สามสิบ มิลลิกรัม ห้าสิบ มิลลิกรัม ลองไปเลือกใช้งานดูนะครับซึ่งโดยส่วนตัวถือว่า work พอสมควรสำหรับคนที่ชอบในสายนี้นั่นเองนะครับส่วนใครที่เคยใช้แล้วทดลองแล้วเป็นยังไงนะครับชอบไม่ชอบยังไงนะลองคอมเมนต์มาบอกพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ในช่องคอมเมนต์ของเราเลยนะครับส่วนใครที่แบบยังงงๆอยู่สำหรับเรื่องระบบการใช้งานนะลองไปกดปุ่มตัว i ด้านบนเนี่ยไปรับชมคลิปที่เราทำในเรื่องของการ วี เอส ตัวหัว pod ธรรมดากับหัว pod เติมน้ำยานะครับหรือว่าตัวของการรีวิวที่เป็นการเติมน้ำยาของหัว pod อะไรเงี้ยก็ลองไปศึกษากันต่อได้นะครับแต่คลิปนี้ก็จะแบบรวบรัดกันแบบเร็วๆเลยนั่นเองนะครับและใครที่สงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเป็นการส่วนตัวเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท โอ เค เอ็ม Support ทีมงานเราพร้อม support ทุกคนอย่างแน่นอนชอบคลิปกดไลค์ชอบมาก Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราสักคนละหนึ่งทีแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับเจ้าหัว pod Refillable จากตั้มเวฟ V ทู ตัวนี้แล้วแล้วกันนะครับบาย